วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งนะครับ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ตัดรอบกำแพงด้านนอกนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้ลมแรงนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ลมเย็นสบายมากนะครับ วันนี้ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ก็มีแดดเหมือนกัน แต่ก็ไม่ร้อนนะครับ อากาศดีนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ก็ตัดย่านทิศตะวันออกนะครับ นี่ ต้องถ่ายไกลๆนะครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวหินนะครับ ซูมเอานะครับ นี่ ดูหญ้านะครับ ยาวมากครับ นะเราจะตัดหญ้าก่อนเข้าพรรษานี่2 ครั้งนะครับ แล้วก็ภายในพรรษาเราก็จะตัดทุกวันพระนะครับ ตัดทุกวันพระนะครับ มือตัดอีกมือหนึ่งนะครับ มือตัดหญ้าเรานะครับ ตัดหญ้าช่วยกันนะครับ รอบบริเวณวัดทั้ง4ด้านนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะด้านหลังของวัดกำแพงวัดนะครับ หญ้าก็ยาวนะครับ เพราะว่าส่วนมากเราก็จะตัดภายในพรรษานะครับ ก่อนเข้าพรรษา2 ครั้งเป็นประจำทุกปีนะครับ ก่อนเข้าพรรษา2 ครั้งแล้วก็ในพรรษาก่อนวันพระนะครับ ก่อนวันพระตัดทุกวันพระนะครับ ก่อนถึงวันพระทุกวันพระนะครับ ถ้าออกพรรษาไปแล้วก็นะตัดเดือนละครั้งนะครับไม่ได้ตัดบ่อยนะครับ ตัดเดือนละครั้งนะครับ เพราะว่าหญ้ามันไม่ค่อยเกิดครับ ออกพรรษาไปแล้วเป็นไม่ใช่ฤดูฝนนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกหญ้าก็ขึ้นเยอะนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบ้าน กำแพงวัดก็สูงอยู่นะครับ ดูเสาไฟฟ้านะครับ เสาไฟฟ้า นะ มองไปเห็นเสาไฟฟ้าไหมครับ นะ เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้ากับกำแพงวัด สูงอยู่นะครับ